ปราสาทศรีขอรภูมิครับ เป็นปราสาทที่มีด้วยกันทั้งหมด ห้า องค์นะฮะ สี่มุม สี่องค์ แล้วก็มีองค์ที่อยู่ตรงกลางอยู่หนึ่งองค์ครับ ตัวปราสาทนะครับมีฐาน เป็นหินศิลาแลงครับ แข็งแรงมาก นะฮะ ดู สกัดเป็นร่องขึ้นมา ภาพต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลายแกะสลักหรือทับหลัง สวยงามครับ สมบูรณ์มากเลยฮะ
ปราสาทหินศรีขรภูมิเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีอายุราวๆ กับศิลปะ แบบขอมโบราณสมัยนครวัดนั่นแหละครับ เพราะว่า สังเกตได้จากว่าที่ทับหลังขององค์กลางนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทองค์ใหญ่นะครับ ต้องเป็นการนับถือพระศิวะนะฮะ การแกะสลักเป็นภาพศิวะนาฏราช หรือพระศิวะกำลังร่ายรำประทับยืนเหนือหงส์ประกอบด้วยองค์เทพอื่นๆในฐานะบริวารเทพบางองค์กำลังเล่นดนตรีประกอบให้พระศิวะร่ายรำ
ภาพแกะสลักนางอัปสรนะครับ สวยจริงๆครับ เป็นภาพที่เห็นชัดมาก ก็บอกว่าเป็นภาพแกะสลักนางอัปสรที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ อยู่ที่ปราสาท ศรีขอรภูมินี่แหละครับ อันนี้เป็นเสาค้ำทับหลังนะฮะ มีการแกะสลักชัดเจนนะครับ ด้วย หินทรายครับ ตัวนี้เป็นหินทรายเหมือนกัน นะครับ เป็นเสาค้ำทับหลังนะครับ แล้วก็ตัวทับหลังนี่จะเป็นหินแผ่นเดียวกันนะฮะ ใหญ่มากแล้วก็โอ้โหหนักน่าดูเลยครับเนี่ย นะครับ แล้วก็จะมีซุ้มประตูทางเข้า เป็นวงกบแกะสลักเป็นหินหมดเลยครับอยู่ด้านใน แล้วก็จะเห็นร่องรอยของการแกะสลักหินต้องเป็น สิ่วแน่นอนครับสิ่วเล็กๆดูสิครับร่องรอยของการแกะสลัก อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของปราสาทองค์กลางนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะสูงครับ สูงกว่าปราสาทองค์เล็กทั้งสี่องค์ที่อยู่ด้านข้างนะฮะ ทั้งอยู่ทั้งสี่มุมนะฮะ นี่ปราสาทองค์ ต่ำนะครับ ที่อยู่ทั้งสี่มุมลายล้อมปราสาทองค์กลางเลยครับ จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะครับ ฐานของปราสาทองค์ต่ำนะครับ ที่ลายล้อมปราสาทองค์กลางจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ เสา ขึ้นไป เพื่อรองรับกับทับหลังหรือชั้นบนนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี ยอดมีชั้นยื่นออกมาสวยจริงๆครับตรงนี้ ปราสาทองค์ต่ำนะครับ องค์นี้ครับจะดูแลสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้น หลังไอ้ชั้นของยอด แต่ละชั้นนี่มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นเนี่ยนะฮะสวยครับ ยังไงเห็นเป็นลักษณะได้นะว่าจะต้องอะไรยังไงตรงไหน เนี่ยยอดของ ปราสาทนะครับ เห็นแล้วสมบูรณ์ครับองค์นี้ มีทั้งหมดสี่ชั้นนะฮะไปจนถึงยอดสุดท้ายเลย